สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆ นะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีสำหรับวันที่ สิบแปด นะคะ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะ มีคลิป ผ้าไหมแท้ๆจากบ้านอีกแล้วค่ะ หก ผืนนะคะ ตามที่โชว์อยู่นี้ค่ะ ทั้งหมด หก ผืน เป็นไหมแท้ๆเลยนะคะ ไหมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ มั่นใจได้การันตีด้วยค่ะ เริ่มผืนที่หนึ่งเลยนะคะ ผืนนี้เป็นผ้าสองตะกอนนะคะ ลายอัมพรม อย่างที่บอกว่าเป็นไหมบ้านแท้ๆนะคะ ขนาด หนึ่งคูณสอง เมตรค่ะ เป็นผ้าไหมแท้นะคะ ซึ่งลายเนี่ยจะออกไปทางขรึมนิดนึงค่ะ ไม่ ไม่ ไม่สว่างนะคะ เป็น ลายที่ขรึมแล้วก็เป็นสองตะกอนะคะ ไหมบ้านแท้ๆเลยตามที่แจ็คจับให้ดูนะคะ อันนี้คือแท้เลยค่ะ ไม่ ไม่มีทางที่จะ ไม่แท้นะคะ อันนี้พูดตามความจริงเลยนะคะ นะคะ ต้องการให้ลูกค้านะพอใจค่ะ แล้วก็ ไหมแท้นี่หายากค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าแถวบ้านเนี่ยเพิ่งจะเข้าใจว่า เอ่อ เอ่อทางแจ็คมีช่องใช่ไหมคะ แล้วก็อยากที่จะเอาผ้าไหมที่ผ้าไหมอะค่ะ ที่ตัวเองเก็บสะสมมานานนะคะ ก็เอาออกมาเพื่อที่จะ เอ่อขายแล้วก็เพื่อที่จะได้มีค่าใช้จ่ายใน ในครอบครัวนะคะ ก็ พอทราบกันก็จะคนนี้ก็จะมาถามคนนู้นก็จะมาถามทีละเล็กทีละน้อย ส่งมาผืนสองผืนน่ะนะคะ ก็ แจ็คก็นำมาเสนอให้กับทาง พี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้ ได้ ได้ดูนะคะ เผื่อจะมีผืนไหนที่ถูกใจอ่ะนะคะ ก็สามารถติดต่อแจ็คได้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าไหมบ้านเนี่ยเป็นไหมที่หายากนะคะ หายากจริงๆ แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นที่เก่าเก็บเก็บไว้ ถ้าจะเป็นไหมบ้านที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนะคะ ก็เลย อยากให้ พี่ๆ ซึ่งมีความอยากได้ที่จะ เป็นผ้าไหมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนะคะ คลิปนี้เป็นไหมแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะค่ะ นะคะ ก็ชมไปเรื่อยๆนะคะ มีหกผืนทั้งหมดค่ะ แล้วก็เป็นผ้าแต่ละผืนก็จะ มีรายละเอียดเดี๋ยวแจ็คจะก็จะอธิบายนะคะ ส่วนถ้ายังไม่อธิบายก็ชม ผ้าไหมไปเรื่อยๆก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ดูว่าตัดสินใจอย่างไรนะคะ ผืนที่สองนะคะ อันนี้เป็นผ้าสโรงค่ะ สโรงที่เฉดออกจะเป็นแดงนะคะ แดงแล้วก็ เขียวที่ที่นำมาเสริมก็จะเป็นเขียวออกเหลืองนะคะ ตัวนี้จะเป็น เอ่อ สโรงปกติเขาจะใช้เป็นไหมกระรอกตามที่จะเคยออกคลิปไปก่อนหน้านี้อะนะคะ ทางบ้านเขาจะมีทอสโรงกันเยอะอะค่ะ คือตอนนี้แต่ละบ้านแต่ละบ้านนะ หลายหลายหลายครอบครัวนะคะ เขาจะมีทอสโรงเก็บไว้ แล้วสโรง ที่เอามาโชว์นี้นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ไหมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกค่ะ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ย คือ เวลาจับออกมาแล้วเราจะรู้เลยอะค่ะ ว่าเป็นไหมบ้านแท้เลยอะค่ะ ทีนี้ เอ่อ ที่โชว์ทั้งหมดนี้จักจะยังไม่ได้อาบน้ำยาเลยนะคะ ซึ่งก็จะดูเหมือนออกจะ เอ่อ ผ้าออกจะทื่อๆ แล้วก็จะมีรอยพับ เอ่อ ของผ้าซึ่งพับมานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เหมือนเป็นผ้าแข็งนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดจะ ผ่านการอาบน้ำยาแล้วนะคะ ก็จะเป็นผ้าที่นิ่มมากอะค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าเส้นไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะจับให้ดูนะคะ เป็นไหมหางกระรอกทอตีเกลียวค่ะ สองเส้น ตัวนี้ก็จะเป็นแดงเหลืองนะคะ ก็จะเป็นเฉดออกแดง ส่วนเฉดเขียวก็จะเป็นเขียวเหลืองค่ะ แล้วก็นำมาตีเกลียวกัน แล้วก็นำมา ทอเป็นลักษณะลายแบบนี้ ซึ่งลายแบบนี้เรียกว่าผ้าสโรงค่ะ ต่อผืนที่สี่เลยนะคะ ผืนนี้ก็เป็นสโรงสองตะกอเหมือนกันค่ะ ทุกอย่างเป็นไหมบ้านทั้งหมดนะคะ ทอเส้นกระรอกนะคะ ความกว้างก็หนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ผืนนี้เป็นของอีกเจ้าหนึ่งค่ะ แต่ว่า เอ่อ โดยสีแล้วจะ จะเป็นสีที่ ที่เข้มกว่าผืนที่สองที่แจ็คโชว์ก่อนหน้านี้อะนะคะ ก็ชอบเป็นสีแบบไหนบ้างคะ แบบนี้หรือว่าผืนที่สองก็ติดต่อแจ็คได้นะคะ แต่ว่าคนละเจ้าค่ะ คือ เอ่อ สงสารน่ะนะคะ บางทีคนเราพอ พอไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ว่ามีผ้าไหมเป็นมรดกของตัวเอง ก็ ก็จะเอามาให้แจ็คนะคะ ช่วย ช่วย เอ่อ ช่วยนำเสนอขายโดยตรงหน่อยค่ะ เพราะว่าบางทีการผ่านพ่อค้าคนกลางก็อาจจะทำให้ได้ราคาที่ไม่เหมาะสมอะนะคะ อย่างที่บอกก่อนนี้นะคะ ก็เลย เอ่อ ถ้าเป็นลักษณะการ เอ่อ นำเสนอผ่าน YouTube แบบนี้นะคะ ก็จะได้ถึง เอ่อ ถึงโดยตรงกับลูกค้าหรือว่าพี่ๆที่ต้องการความเป็นผ้าของ เอ่อ เป็นไหมแท้จากหมู่บ้านโดยตรงอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เอ่อ เนื้อความก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ สวยไหมคะ ผืนนี้สวยก็สามารถติดต่อแจ็คได้นะคะ ตามเบอร์โทรที่แจ็ค เอ่อ ใส่ไว้ในคลิปนี้ค่ะ ดูไปก่อนก็ได้นะคะ ดูแล้วก็ชอบผืนไหนก็ติดต่อแจ็คได้เลยนะคะ สีนี้ออกจะขรึมกว่าผืนที่สองนะคะ แต่ก็อยู่ที่ความชอบอีกทีหนึ่งอะค่ะ ผ้าหนานะคะ หนาของผ้าสรงสองตะกอนะคะ ตัวนี้หนาค่ะ ถ้าอาบน้ำยาแล้วจะมีความนิ่มพริ้วมากค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ การันตีได้นะคะ ค่ะ ผืนที่ห้านะคะ ผืนนี้ก็ไหมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรียกเป็นไหมผ้าไหมละเบอะนะคะ ไหมบ้านแท้พุ่งยืนเลยค่ะ ขนาดก็หนึ่งคูณสองเมตรค่ะ ตัวนี้เป็นการทอที่ออกจะมี มีนูนๆน่ะนะคะ เดี๋ยวดูรายละเอียดเวลาแจ็ค เวลาแจ็คซูมให้เห็นน่ะนะคะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ นี่เป็นผ้าไหมแท้ๆนะคะ มีเจียด้วยค่ะ สวยนะคะ สวยในลักษณะของลายนะคะ ลายไหม แต่ว่าก็อย่าไม่แน่ใจว่าพี่ๆจะชอบลักษณะการทอแบบนี้ไหม เพราะว่าทอเหมือนจะมีตัวนูนๆขึ้นมา เขาเรียกภาษาทางบ้านเรียกระเบ้ออะค่ะ ทอแบบระเบ้อค่ะ สีก็จะไม่สดใสนะคะ เป็นสีออกแดง แดงแล้วก็มี เอ่อ เส้นขาวนะคะ เป็นลาย เอ่อ เหมือนกับเป็นลายนูนๆขึ้นมานะคะ ก็อยู่ที่ความชอบอีกทีหนึ่ง ถ้าพี่ๆ เอ่อ ชอบก็ติดต่อนะคะ ติดต่อจากได้ค่ะ ไหมแท้หายากนะคะ หายากจริงๆค่ะ แจ็คจะพยายาม เอ่อ นำผ้ามา มาให้ชมนะคะ แล้วก็ เอ่อ ยังไม่ได้ดูณขณะนี้หลายๆวันดูแล้วก็ถูกใจก็ติดต่อแจ็คได้นะคะ ต่อผืนที่หก ผืนสุดท้ายเลยนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าสบายค่ะ เป็นผ้าสบายชโนดนะคะ เป็นไหมบ้านแท้เหมือนกัน ย้อมสีธรรมชาตินะคะ เป็นย้อมสีของขมิ้นนะคะ ออกเป็นเฉดจะเหลืองอ่อนนะคะ เหลืองอ่อนค่ะ แล้วก็ความกว้างนะคะ หกสิบห้า เซนคูณสองร้อย เซนติเมตร หรือว่าจุดหกคูณสองเมตรค่ะ เป็นผ้านิ่มนะคะ นิ่มมือมากค่ะ นิ่มมือจริงๆค่ะ ไหมบ้านแท้ๆ การทอนี้ปราณีตนะคะ เห็นไหมคะ แอคซูมลายให้ดูค่ะ อันนี้เป็นสีจริงนะคะ ตรงนี้ สีจริงค่ะ เป็นเหลืองอ่อนๆนะคะ สีจากขมิ้นค่ะ ทอลายแบบนูนนะคะ คล้ายๆเป็นผ้าหกตะกอ ลายชนูด ผ้าชนูด การทอประณีตค่ะ ละเอียด ถ้าหลังจากอาบน้ำยาแล้วจะนิ่มมากกว่านี้ค่ะ นิ่มจริงๆค่ะ อยากได้ไหมคะ ผ้าไหม ผ้าสบาย ชมไปเรื่อยๆนะคะ ผืนสุดท้ายแล้วค่ะ ที่แจ็คโชว์ในคลิปของวันนี้นะคะ ทั้งหมดหกผืน ขอบคุณมากนะคะ ที่พี่ๆแล้วก็ทุกๆท่านรับชมคลิปของแจ็คนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สวัสดีค่ะ